เราอยู่ที่ฮอกไกโดนะประเทศญี่ปุ่น Hitman World of Assassin นะครับ ตัวเกมมีอัปเดตเนาะ อีเวนต์พิเศษนะครับ เป้าหมายพิเศษนี่แหละ ไม้เราเล่นฟรีนะครับ จนถึงสิ้นปี 68 นะ ใครที่มีตัวเกมอยู่ในมือถือนะครับ
Well,
ก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้
that was weird. But whatever.
เล่นฟรีนะครับ เล่นฟรี นะ
Let's get down to business, 47.
เป้าหมาย ของเราก็คือการกำจัดนะครับ
Find Slim and get his ass.
คนนี้แหละ
Watch yours.
Slim Shady นะครับ
He's fucking insane.
จะใช้วิธีไหนก็ได้แล้วแต่เรา แล้วก็ตัวเกมต่อจอยเล่นได้นะ ถ้าใครที่ไม่ถนัดกดปุ่มนะครับ เดี๋ยวผมขอเชื่อมจอยก่อน ตอนนี้เชื่อมจอยแล้วนะครับ จอยที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นจอยโปร Nintendo เนาะ
Hello? Are you hearing me?
เดี๋ยวผมจะใช้วิธีลอบเข้าไปแล้วกันเนาะ
People in there.
แต่ถ้ามันลอบเข้าไปไม่ได้ ก็
I didn't know he wanted us to create
ลุยเลยแล้วกัน ลุยแม่งเลยนะครับ เพราะ ว่ากาดมันเยอะนะ
You know,
กาดใน คนนี้มันเยอะนะครับ
something's gone wrong somewhere. See, every time I try to come up with something,
เราจะเป็นคนนี้ก็ได้นะหรือว่าจะไปเป็น
overwhelmed by ideas of like
พ่อครัววางยาพิษก็ได้นะ
stadium pop music. You know the bouncy, artsy type?
เมื่อกี้ลอง เล่นไปหลายรอบแล้วเหมือนกัน
It makes people happy, right?
นะครับแต่ถ้า
He would not like that.
mission เรา fail นะภารกิจเราไม่สำเร็จอ่ะ
Someone would
จะต้องรอ 30 นาทีนะครับ ถึงจะ เล่นใหม่ได้
Try that. I can't find anything.
คือตัวเกมมันเป็นตัวฟรีนั่นแหละเนาะ
It's all messed up.
ก็อาจจะมีรอเวลาหน่อยนะ
I'd better go. She might be watching.
เดี๋ยวรอคนนี้ก่อน คุยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิด เครื่องดูดฝุ่น เหมือนล่อมันมานะครับ แล้วก็ ระหว่างทางนะครับ หรือว่าในห้องอ่ะ มันจะมี อาวุธหลากหลายให้เราใช้นะ อันไหนที่มันหยิบได้ก็นั่นแหละนะครับ แสดงว่าใช้ได้ ลากก่อนที่ไอ้กาดมันจะมาเห็นนะ แล้วก็ เอาชุด โอเค เราสลับชุดแล้วนะครับ ถ้าใครที่จะ ลอบสังหารนะครับ
There he is, Slim Shady, that little crotch grabbing fuck.
แนะนำ ว่า โอ้เจอเลยเหรอแนะนำว่าอย่าถือปืนนะครับอย่าถืออาวุธนะไม่งั้นไอ้กาดพวกเนี้ย
Patience.
นะครับ
That's not how we do it.
มันจะล่าเรา
You're no fun.
จริงๆเราก็ฆ่าได้นะ
Never heard of a speed run?
ครับ แต่จะต้อง จัดการกาดก่อนที่มันจะยิงเราตายอ่ะ นั่นแหละไอ้คนใส่เอี้ยมเมื่อกี้นะครับคือเป้าหมายเรา Slim Shady นะครับ เล่นได้ทั้ง มือถือแล้วก็ในคอมนะ
Testing, testing. Doctors, get your asses to the testing room. I repeat, get your asses to the testing room.
Sir, if you want to proceed, I'm going to have to do a quick routine check.
ให้ค้น ตัวก่อน
You nervous? Oh, don't be. This is just a formality. Thank you. Have a good one, sir.
โอเคไปได้นะ โอ๊ยกดผิด สวยละ จะไปกดคุยแล้วไม่กดต่อย
I got a kick-ass idea. It's gonna blow Mr. Shady away.
Take him down! Reading 5 5.
<laughs> จะไปกดคุยดันไปกดต่อยนะคือปุ่มมันไม่เหมือนกันเนาะจอยแต่ละแบบนะครับ เนี่ยมันจะขึ้น24นาทีใช่ไหมเพราะว่ามันนับตั้งแต่เราเข้าเกมครับผมเล่นไปประมาณเกือบ6นาทีแล้วก็รวมเป็น30นาทีเนาะถ้ามันเฟลนะครับเราก็ต้องรอเวลาหมดถึงจะเล่นใหม่ได้โอเคครับเดี๋ยวเรารอเวลาหมดแล้วก็ไปเล่นกันต่อ เมื่อกี้มือลั่นไปหน่อยนะครับเอาใหม่
Well, that was weird. But whatever. Let's get down to business, 47. Find Slim and get his ass. But watch yours. He's fucking insane.
Hello there.
This plate today is so
Anyone copy?
I hear combat. Gonna check it out.
The hell are you doing? Let go and put your hands where I can see them. You're gonna regret this! Ah!
เฮ้ย โดนสวน โอเคปิดประตูก่อน ปิดแล้วใช่ไหม ลาก เก็บศพก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อมีใครมาเห็น
Hello? Anybody listening? I want my fucking spaghetti sandwich. Bring that shit out.
มาละมาละ อย่าลากเข้าห้องผิดนะครับ ถ้าใครที่จะเล่นแผนเนี้ย มันจะมี2ประตูนะ ต้องไปห้องนี้นะ เดี๋ยวเอาการ์ดก่อน เหมือนจะเห็น ไม่ทันหรอ
Don't move. Do not even flinch. Put your hands up.
Don't you understand what I'm saying? Put your hands up!
Got eyes on target.
เฮ้ยยังไม่ตาย เดี๋ยว
Come in. Anybody there? Come in.
โอเค มีมาคนหนึ่ง
Oh, God!
Out of the way! Out of the way! Security business.
Check it out. Please help! Help me! Oh my God! Please! Help me! Ah!
ไอ้คนนี้ไปฟ้องอ่ะ
Jesus Christ!
Shit!
Jesus Christ!
โอเค เดี๋ยวขอเคลียร์กับอันนี้ก่อน ศพเพียบเลย
Where the hell is he? We gotta find him!
เรากำลังโดนล่านะครับ
Oh no.
<laughs> ห้องซ่อนศพ มีคนมาอีกคนนึง
Bloody hell!
ไอคนนี้แหละที่ไปฟ้อง ถ้ามันหมุนหมุนเนี่ยแสดงว่า มันสลบนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้หมุนเนี่ยแสดงว่ามันตายแล้วนะ ถ้าอยากจะให้จบไปเลยก็ ซ้ำนะครับ
I mean it. Hands over your head. Final warning. Believe. All right, not. Keep those hands. Double tap. Go! Light 'em up. Got it.
โดน
This is really bad. Fist fight. Target took one.
Can't believe this is happening. God, I just got promoted to Chaiwala this morning. Not fair.
ไม่รอด โอเคครับ ไม่รอดนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า